어요.
ในฐานะที่ คุณคือคนที่พวกเรารักนะฮะ
왜 이런 거 해?
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์
축하합니다.
แจ็คสันเชิญที่เค้กเลยครับ
ขอบคุณมากครับ ฉันเป็นสุข Happy birthday
생일 축하드립니다.
누구 준비했어요?
ใครเตรียมมาให้อะคะ
ก็ทั้งทางทีมงานแล้วก็น้องๆนะฮะ iGOT7 ทุกคน
우리 태국 팬분 들 그리 고 태국 스태프 들이 축하드리고 싶어서 준비했대요.
อยากจะเซอร์ไพรส์
Thailand I got seven,
Yes. เอ้า
best of the best.
น้องๆครับ
เราอยากจะบอกว่า เราอยากจะบอกว่าจริงเหรอขอบคุณครับ
เราอยากจะบอกว่าจริงเหรอจริงไม่จริง โอเค
네, 맞아, 진짜예요.
น้องๆทุกคนครับ เรามาร้องเพลงวันเกิดให้เขาแบบคนไทยได้ไหม
생일 축하 태국 스타일로 불러드릴게요.
เอ้า
태국 스타일로.
Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Jackson! Happy birthday to you! โอเค เพราะฉะนั้นครับภาพความประทับใจตรง
โอเคครับ
Oh my God.
นี้ เราขออนุญาตถ่ายรูปเก็บเอาไว้ได้ไหมครับกับ GOT7
기념으 로 팬분들이랑 사진 찍으면 좋을 것 같아요.
네, 좋습니다.
เราจะถ่ายรูปทั้งหมดนี้แหละ นะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งตรงนี้ก่อนนะฮะด้านนี้ก่อนด้านนี้ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวหันกลับให้
여기 뒤에 계신 팬분들 먼 저.
โอเค
네.
เพราะฉะนั้นเริ่มจากด้านหลังป้ายโปรเจกต์ Happy Birthday ยกขึ้นมาเลยนะครับ ยกขึ้นมาสวยๆตากล้องพร้อมอากาเซ่พร้อมไหม ส่งเสียงดังว่า Happy Birthday เย้ อ๋อ โอเคกลับด้านครับ
자, 이 제 거 꾸로.
이 제 앞 에
ด้านนี้อยากถ่ายด้วยครับ
กลับด้านนะครับ
โอเค โอเค ด้านหลัง Happy Birthday ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเฮ้ย Happy Birthday เย้ โอเค
โอ้
แจ็คสันครับ
MC분은 잭슨한테 선물 없냐고.
แล้วพี่ทิวไม่ได้เตรียมของขวัญมาให้แจ็คสันเหรอคะ
잠 깐만. 제 선물 어디냐고 이거 다
ของขวัญผมอยู่ไหนครับ
Give me now.
เมื่อกี้ที่คุณพาผมออกมาเต้นไง
아까 춤춘 거 같이 춤춰줬잖아요. 그게 선물이에요.
아, 그래요? 그럼 이거 끝나고 의자는 형 싸는 거로
뭐 라고
우 리
เขาบอกว่างั้นอันนี้โอเคแล้วแต่รอบต่อไปคือถ้าสมมติว่าไปกินที่อื่นเดี๋ยวพี่เลี้ยงผมใช่ไหมคะ
ครับ แน่นอนครับผมพาคุณเที่ยวแน่นอนครับ
쏠 게요. 같 이 놀러 가겠대요.
นะ โอเค
เขาบอกว่าแล้วก็เก้าอี้อะค่ะพี่เป็นคนซื้อนะคะที่เราสัญญากันว่าจะเล่นเกมเก้าอี้
โอเค เดี๋ยวผมพาคุณเที่ยว
같이 놀러 가겠대 요.
오 케이.
โอเคคุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่แฟนๆทำให้คุณขนาดนี้
이렇게 팬분들이 많은 선물 주셨는데 기분이 어떠세요?
전혀 몰라. 갑자기 Happy birthday.
คือไม่ได้คิดคือไม่ได้คาดมาก่อนว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้แล้วอยู่ดีก็มาเซอร์ไพรส์อะค่ะ
그럼 내일도 있는 거예요?
เขาถามว่าพรุ่งนี้จะเซอร์ไพรส์ผมอีกไหม 없어요
พรุ่งนี้
욕심 너무 많았어요.
ชอบตะกะเกินไปใช่ไหมคะเมื่อกี้
Sorry.
อยากรู้ว่าพรุ่งนี้มีอะไรก็ต้องรอติดตามครับ
Thank.
내일 팬분들이 어떤 surprise 준비할지는 내일 보면 알아 요.
ถ้าคุณรู้ก่อนจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์เหรอครับ
Surprise는 아니죠. 만약에 알고 있으면 surprise가 아니잖아요. 비밀이에요, surprise는.
ขอบคุณค่ะ
รู้ก่อนตลอด
อ๋อเซอร์ไพรส์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมจะบอกคุณว่าแต่ที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ6คนนี้เขารู้เขาไม่บอกคุณ
ครับ
근데 진짜 무서운 건 잭슨 씨만 몰랐지 다들 알고 있었어요.
ใช่ครับ
다 알고 있었어요, 여섯 명.
왜 말 안 해?
พวกนี้ น่ากลัวครับ
근데คุณแจ็คสันบอกทำไมไม่บอกเรา
다 알고 있었어.
รู้หมด
ใช่เอาแหละแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปที่ main stage อีกหนึ่งรอบ
우리 main stage로 이동해 서 사진 한 번 더 찍을게 요.
นะฮะ เพื่อได้เก็บทั้งหออ้าวเชิญGOT7ด้านหลังเลยครับโอเค
가실 게요.
มา โอเคครับ เชิญเลยครับ มาแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวหมุนหน่อยครับ ด้านนี้เลยครับ
자, 이쪽으로 쓰셔서.